ครับวันนี้เราจะมาดูตัวเครื่องเสียงสำหรับ Ford Focus นะครับ ตัว All New Ford Focus นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที่ติดตั้งกับตัวท็อปนะครับ รุ่นสองปี สองพันสิบสาม นะครับ อันนี้เราได้ติดตัวเครื่องเสียงของทาง ZULEX เข้าไปนะครับ ถ้าดูแล้วจะเห็นว่าเต็มตาครับกับจอขนาด แปด นิ้ว แล้วก็หน้าจอ แอล อี ดี Backlight นะครับ ความโดดเด่นของมันนะครับ ฟังก์ชันเดิมทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ตัดเรื่องการติดตั้งนะครับ ไม่ต้องตัดต่อปลั๊กนะครับ ใช้ปลั๊กเครื่องเสียงเดิมนะครับ ที่สำคัญระบบ voice control ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่เราออกแบบให้ง่ายสำหรับคนเอเชียก็คือจะเป็นระบบ ZVC หรือว่า zulex Voice Control นะครับ Radio
Radio.
นะครับ การใช้งานก็จะง่ายเพียงแต่สั่ง
ในขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันจำได้ว่ากรอบที่เราส่งไว้
สั่งด้วยเสียงนะครับที่ตัวชุด control เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องของการ control พวงมาลัยนะครับ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่ว่า
ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ขณะนี้เนี่ย
นะครับ close
Close.
นะครับ
H D mode.
ดี วี ดี
D V D.
นะครับ จากตัวอย่างจะเห็นนะครับว่าการใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถใช้งานได้ตอบรับกับรูปแบบการใช้งานของคนไทยได้อย่างสบายมากนะครับ close
Close.
นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าโดยตัวของ body เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตัว body นะครับยังใช้ตัวแถบของเดิมนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะตัวเครื่องเสียงตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอำนวยความสะดวกทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้ละครับ เพราะว่าเราจะใช้ voice control เป็นหลัก เพราะว่าจะใช้งานสะดวกมากนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี นะครับ ปุ่มเมนู ปุ่มซีกบวกซีกลบ Radio นะครับ Music นะครับ คราวนี้ดูลักษณะการใช้งานนะครับ ลักษณะตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว Ford Ranger นะครับ เมนูการใช้งานคล้ายกันนะครับ ก็จะมีส่วนของโปรแกรมนำทางนะครับ ตัวของเพลงนะครับ เพลงก็จะมาจากการเล่นจาก ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ ส่วนของวิทยุ นะครับ ก็จะเป็นวิทยุ
ต้อง
บันทึกได้นะครับ
คิดกัน
ทั้งหมดแปด band
อย่างดีโดยเฉพาะ
แปด ช่องสถานีนะครับมีทั้งหมด
จำนวน บุคลากรผู้ให้บริการ
สี่ band นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ดี วี ดี นะครับ แล้วก็เข้าไปในลูกเล่นนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อ iPod iPhone นะครับ ฟังก์ชัน ที วี การดูหนังจาก ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ แล้วก็ส่วนของ Bluetooth นะครับ Bluetooth ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือเป็นสเตอริโอ Bluetooth สามารถโทรออกได้นะครับ จดจำ นะครับ โทรศัพท์ได้ ห้า เครื่อง นะครับ แล้วก็สามารถเล่นเพลงจากโทรศัพท์มือถือได้ อันนี้ก็คือการเข้าไป control พวกไฟล์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่อยู่ใน เอส ดี card หรือว่าเป็นรูปภาพนะครับ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ คล้ายๆกับ Ford Ranger นะครับ ตัว media หลังก็จะเป็นระบบ Dual Zone นะครับ ก็คือจอหน้าสามารถจะดูหนัง จอหน้าอาจจะเป็นระบบนำทางนะครับ แล้วก็ฟังเพลง จอหลังก็จะเลือกได้นะครับ ว่าจะออกเป็นทีวีหรือว่า ดี วี ดี นะครับ ก็จะเลือกได้ นะครับ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ รองรับนะครับ aux in นะครับ ระบบเสียง ระบบ เอ วี in นะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับแต่งเสียงนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เสียงดีมากนะครับ รวมถึงการปรับระบบเสียงต่างๆนะครับ ก็จะ สะดวกสบายต่อการใช้งานทั้งหมดนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว Option นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยน Wallpaper นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการได้รวมถึงตัว Startup Logo นะครับ หรือว่าตัวเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูจุดเด่นต่างๆนะครับ ลักษณะการใช้งานระบบเสียง ตัวนี้เป็นระบบเสียงที่คุณภาพเสียงเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่า อี ดี เอส พี ที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกับกล้องมองหลังนะครับ ก็จะเป็น เป็นกล้องมองหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์ของรถนะครับ รวมถึง ลูกค้าสามารถปรับ นะครับ ความคมชัดของกล้องได้ กล้องมาไม่ถูกใจนะครับ คุณภาพกล้องไม่อาจจะไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถปรับได้ แต่ว่าในชุดนะครับ ถ้าเกิดใช้พร้อมกับตัวกล้องมองหลังของทาง ZULEX เนี่ย ก็คุณภาพก็จะโอเคอยู่แล้วนะครับ จะดูจากภาพจะเห็นฮะ ก็จะปรับตรงกลางได้เลย นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ต่างๆของรถนะครับ ก็ยังสามารถแสดงแล้วก็ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ รวมถึงระบบ Park Assist นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความโดดเด่นนะครับของตัวเครื่องเสียงนะครับ ZULEX ที่ออกแบบมาสำหรับ Ford Focus โดยตรง นะครับ ทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิม ถอยจอดเซ็นเซอร์นะครับ ระบบเสียง voice control ตอนนี้กำลังจะทดสอบระบบ เอ่อ Park Assist นะครับ ที่ใช้ในการทำงานร่วมกับระบบหน้าจอของทาง เครื่องเสียง ZULEX นะครับสำหรับ เครื่องเสียงเฉพาะรุ่น นะฮะสำหรับ Ford Focus โดยตรงนะครับ รองรับ Ford Focus ตั้งแต่ปี ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ All New Ford Focus สองพันสิบสาม นะครับ ฟังก์ชันที่เราจะทดสอบตอนนี้นะครับ ก็คือฟังก์ชันของ Park Assist นะครับ ที่ว่าเมื่อเปลี่ยนของทาง ZULEX ไปแล้ว ก็ยังสามารถสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ กดที่ Park Assist นะครับ แล้วก็ตบไฟเลี้ยวนะครับ นะครับ ระบบก็ยังจะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถ Ford Focus ก็ที่ติดเครื่องเสียง ZULEX เนี่ย ก็จะทำการสแกนหาเหมือนของเดิมครับ สแกนหาตำแหน่งที่จอดรถ โอเค ขณะนี้เจอแล้วนะครับ ก็ มันก็จะบอกที่ตัวเครื่องเสียงของเรานะครับ ว่าให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า โอเค แล้วก็หยุดนะครับ ก็ถอยหลังนะครับ ซึ่งการใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ จะสังเกตว่าตัวกล้องมองหลังระบบของทาง ZULEX เนี่ย จะรองรับการแสดงกล้องมองหลัง อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ไม่ได้ขับแล้วนะครับ แล้วก็ถอยจอดอัตโนมัติอยู่ ซึ่งในตัวของระบบเครื่องเสียงของทาง ZULEX นี่ก็ นะครับรองรับระบบ Ford Focus อย่างเต็มรูปแบบ นะครับ โอเค เมื่อระบบทำงานสมบูรณ์แล้วก็จะแจ้งที่หน้าจอนะครับ ว่าทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็กลับมาตัวเครื่องเสียงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบระบบ Park Assist นะครับ ที่ใช้กับตัวเครื่องเสียงของ ZULEX นั่นเอง ที่ใช้กับ Ford Focus นะครับ ในส่วนของ Ford Focus นะครับ นอกจากระบบ Park Assist นะครับ ระบบของการเตือนนะครับ เรื่องของการขับขี่ นะครับ ก็ก็จะแสดงบนที่หน้าจอของทาง ZULEX เหมือนกัน นะครับ นะครับ ก็ระยะใกล้ปะทะก็จะมีการโชว์ที่หน้าจอและพร้อมเสียงเตือนนะครับ ส่วนเวลาตัดกล้องมองหลังนะครับ ก็จะเห็นว่ามีภาพของกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ภาพของเซ็นเซอร์อยู่ด้วย นะครับ ทำให้การขับขี่หรือว่าฟังก์ชันเดิมของตัวรถ Ford Focus เนี่ย ยังใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ นะก็จะเห็นว่าพอใกล้ข้างหลังมากก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนที่ด้านหลังนะครับ พร้อมกับกล้องมองหลัง นะครับ นะครับ ก็จะทำให้เวลาขับขี่เนี่ยง่ายง่ายดายนะครับ เมื่อใช้กับตัวระบบของ ZULEX นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนตัวเครื่องเสียงของทาง ZULEX สำหรับ Ford Focus แล้วนี่เนี่ย ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้รวมถึงพวกระบบ voice control นะครับ ก็จะเป็นเป็นระบบ voice control ที่เรียกว่า ZVC นะครับ ZULEx Voice Control จะทำงานง่ายกว่าของเดิมนะครับ Radio
Radio. เอ่อค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดไม่ได้
นะครับ ก็พร้อมทำงานได้เลยผู้ชมสนใจสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของทาง
นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เรา
ZULEX หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ เอ่อ ศูนย์สอง นะครับ เก้าสองหก หกแปดแปดศูนย์ นะครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท zulex z u l e x dot co dot th นะครับ ขอบคุณมากครับ